สวัสดีครับ ผมแมงทับพลูชาแนลนะฮะ ตอนนี้ดูอะไรเนาะ ดีเจครับนะฮะ
อ้าว นึกว่าใคร
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาดู
นะฮะ โอ้ แหย่ไข่มดแดงนะฮะ โอ้
น่าจะเป็นเจ้าของสวน
นี่นะครับ
เห็นปะ
มีแล้ว น้องปลาซอได้นี่นะ
อ๋อ น้องปลาซอ
หนูไม่รู้จักเนาะ น้องปลาซอเตี๋ย
น้องสาวปลาซอ
ก็ได้เยอะอยู่นะ
มาส่งปลาซอ
อ๋อ มาส่งปลาซอ
อันนี้ เหรอครับ อันนี้ก็กินได้นั่นว่า ได้ แม่นว่า
อันนี้ก็กินได้ เอาไปคั่วแซ่บ
คั่วแซ่บอร่อยนะ
ส้มๆ แล้วก็คั่วใส่เกลือ มันมีแม่เป้งนะคะ แม่เป้ง ซูมก็ได้
ต้องรูดเอาอย่างนี้เลยนะฮะ FC
ต้องรูดเอา
ต้องหูดเนาะ
ต้องหูดเอานะ
อ๋อ
เราต้องหูดนะครับผม
ต้องรูด
อันนั้นก็ถิ่มแล้ววะค่ะ
ไข่ขาว
บ่แม่นนะ
คัดเลือกนะฮะเนาะ คัดเลือกไข่นะฮะ วิธีการคัดเลือกไข่มดแดงเนาะ
น่ากินออยแอล พี่ปองบอก
แม่น เอาก็อยากไหม
ว่าคันสดๆ จังสิมันแซ่บเด้อครับผม
อันนี้สดๆ
ลองชิมดิ
บ่แม่น
ลองชิมดิ
โอ้ย
ชิมบ่ยาก
ลองชิมเลย
กินดิบก็กินได้
แมงทับพลูบอกให้ชิมเบิ่ง
ชิม
ชิมนะ
ดีเดย์จะชิมให้ดูนะครับ
ดีเดย์จะชิมให้ดู
เปรี้ยว
อ้ำไปแล้ว อ๋อ เปรี้ยวเลยนะ
นี่หน้าตาสั้นดีๆ หน้าตาสั้น
คันกินเมี่ยงจังซี่เลยเด้อครับผม สิบอกให้ เนาะ
เนี่ย ใช่
อันแมงทับพลูเคยตำอันตำหัวปีให้กิน
เออ เคยอยู่
เนาะ ตอนที่เราไปนาตอนนั้น
เออ
ตอนนั้นไป
ตอนไหน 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 ตอนไป
โอ้ย ตอนเป็นผู้บ่าวแว้งพุ่น
ผู้บ่าวแว้ง
กับแมงทับพลู
เออ
สองคนนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว นอนด้วยกันด้วยแมงทับพลู
นอนด้วยกันนี่ พูดนี่เคลียร์นะคะ พูดนี่เคลียร์
ก็ติดป่าช้าด้วย
บ้านติดป่าช้าแม่นบ่
เออ ไม่เจอเหรอ บ่พ้อบ่
บ่ บ่พ้อ บ่พ้อ
เงยหลังคือเงยหน้าคือเห็นหัวแผลบๆ นี่นะ
ยังล่ะ หัวยัง
หัวคนนี่แหล้ว
โอ้ย เคลียร์ได้ไหมล่ะ พูดหัวยังนะคะ
อันนี้คือแม่เป้ง
นี่นะครับ
ดีๆ ก็จะ
อันนี้เป็นนางพญามด ท่านอันนั้นเพิ่นก็สิเอิ้นนางพญามดเนาะ อันนี้เนาะ
นางพญามดนะครับ
สวัสดีแมงทับพลูนะคะ จากคุณพ่อฟางนะคะ
นี่ก็คือคัดเลือกนะฮะ ไข่ พอไข่นะฮะ
ค่ะ
แยกเป็นสัดส่วนไปนะครับ นางพญาก็เป็นนางพญา
ถ้าเป็นอัน นะ ไข่อันหน่วยอันใหญ่ๆ หั่นเพิ่นสิเป็นอันนางพญา
นะฮะ
เพิ่นสิเป็นนางพญา แต่ขนาดเป็นอัน ค่ะ ตัวอันนี้เพิ่นสิเอิ้นตัวมดทหาร
อ่าฮะ
เอาอีหลีจริงๆ
อ่าฮะ
อันนี้เพิ่นเรียกมดทหารเนี่ย
แต่มดมันเต็มแล้วแหละนะฮะ มันขึ้นหัวผม
ต้มไก่ใส่อันนี้ ใส่ไข่มดแดง แซ่บเด้อนะ
นี่ครับ โอ้โห เต็มต้นเลยนะ FC ดูดิ
มันจะมีรส
โอ้
เปรี้ยวกลมกล่อมนะคะ
แม่นครับ
แต่ยอบๆ แยบๆ นะ FC นะฮะ
ไม่ต้องครับ
นี่ครับ วิธีการเอาก็
พ่อเป็นคนศรีเกษ อ๋อ
ไม้ยาวๆ นะครับ คอยไปแหย่เอานะฮะ กระทุ้งเอาอะ นี่นะครับ ใส่ถุงปุ๋ยเลยนะฮะ นี่นะครับ อันนั้นก็มาคัดเลือก
คันกินเมี่ยงเนาะ ยามดำนาแม่
ยามนี้แหละ
เนาะ
ดำนากินได้
ใช่
อากาศมันร้อนนะคะ
ตำลำคาจังซี่เนาะ ย่าเนาะ เออ แมงทับพลูซะดอก
เรียกไปเลย
นั่นแหละ คือมันสิแซ่บ มันกิน
ฮะ
ฮะ มาทำไมนะคะ
อะไรนะ
เข้าใจผิดนึกว่าต้องกดอีกครั้งหนึ่ง จ้า คุณก็ว่างนะ เรียบร้อยแล้ว ข้างล่างมีไข่ป่ะแม่ มีเหรอ
ไข่
โอ้ ไข่แม่เป้ง
ไข่เยอะนะฮะ
อุ้ย
โอ้โห ไข่มีแต่ลูกใหญ่ๆ นะฮะ
อันนี้
ไข่ตึง
ไปแหย่เอาแค่ในสวนยางนะครับ
ไปแหย่ ไปแหย่ ไม่ใช่ไปแหย่
ไปแหย่เอาแค่ในสวนยาง แต่ถ้าไปข้างนอกนี่ได้หลายเติบนะครับผม
ได้เฉพาะในสวนยางเท่านั้นนะ FC นี่คืออาหารชั้นสูงนะครับ
อาหารชั้นสูงนะคะ
แม่นสูง
บ่อีหลีบ่ได้กินเด้
แม่น
มันแหย่ยาก มันก็แหย่ยากอยู่เด้เนาะ
นี่นะครับ
เป็นแบ่งเป็นสามพูดเลยมัน
อยู่บ้านเฮากิโลละเท่าไหร่ก็ 200 บ่แต่ก่อน
กำหนึ่งนะครับ หอบ
แม่น
ใส่ในมือหนึ่งอะ 200 แล้วนะครับเนาะ
ใส่ใบตองขาย
กิโลละ 200
ใช่
อยู่แถวบึงโขงหลงกิโลละ 200 เลยเด้
แต่นั่งใกล้ก็มดตอม
มีฮอดอัน นักล่าไข่มดแดงพร้อมเนี่ย
ค่ะ ต้นไลฟ์บอกนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อช่องว่าเป็นมุกตาพาเพลินแล้วนะคะ FC เด้อนะคะ
กดติดตามให้หน่อยเด้อ มุกตาพาเพลิน
โอ้ อันเก่าแล้ว <laughs> FC อาจจะงงสงสัย
นะครับ ได้เยอะอยู่นะ อันนี้นะครับ ประมาณ
400
1,000 2,000 นะครับ ราคาประมาณนี้นะครับ
400 พุ้นอ่ะ
ปานเห็ดเผาะเนาะ เห็ดเผาะก็แพงเนี่ย
ได้เยอะนะฮะ
ถามว่ารสชาติอร่อยไหม ไม่อร่อยเท่าไข่มดแดงนะคะ เห็ดเผาะนะคะ เนี่ย
แล้วแต่คนมัก
เนาะ
แล้วแต่คนชอบนะฮะ
ก็ของป่าเช่นกันนะคะ
นี่นะฮะ ต้องขวยเอานะครับ ต้องเอามือเขาลนเอานะฮะ
อันมีตองซอนไหมคะ จะได้เมียเพิ่นก็ให้แล้ว ถ้ากันนี้กันน้อยๆ มือเลย
กินไหม ซิมไหม
ชิมเลย ชิมเลยนะฮะ แต่อย่าชิมเยอะนะ มันจะหมดก่อน
บ่ อันนี้เพิ่นให้กินด้วยเนี่ย
กินไหม กินเบิก
อันนี้เราจะกินแบบนี้เนี่ย แต่ว่าอันนี้คือเขา อันนี้เขาไอ้บ่ติงนี่แปลบ่แม่นว่าเขาตายเด้
วินน้ำ
ไม่ได้ตายครับผม อันนี้เขาน็อกน้ำเฉยๆ เขาวินน้ำ
แพงค่ะ ข้าวฟ่างแพงนะคะ นี่มีไข่มดแดง มีผักหวาน แกงใส่กัน แล้วก็มีเห็ดฟาง
เนี่ย ดีๆ จะกินให้ดูนะครับผม กินแบบนี้เลยเอามา เราต้องมาคั่วใส่เกลือ
คั่วใส่เกลือนะครับ ก็เทาๆ เอาเนาะ น้ำนี่ก็คือเอาไปต้มกินก็ได้นะ FC ไม่ใช่แล้วนะ ผมก็พูดไป หยอกๆ นะฮะ FC
แข็งเลยนะ
น้ำเราเททิ้งเลยนะฮะ
เป็นไรมั้ง
แต่ถ้าคันเพิ่นเซาเปียกอ่ะ เพิ่นสิฟื้น
ใช่
เพิ่น
ก็ได้เยอะอยู่นะฮะ นะ FC
ตัวเองนะคะ สำหรับน้องมดเนาะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็วิดน้ำ
แต่ว่ามดกำลังจะตอมขาตอมผมนั่นแหละ เยอะมาก
บ่มาเห็นตอนเพิ่นแหย่ทีแรกเนาะ มาบ่ทัน
ไม่ทันนะฮะ นะฮะ มันก็ตามหาแหย่ โอ้ แสดงว่าแหย่หลายคนนะเนี่ยนะฮะ สองคนนะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งครับ โอ้ แม่เป้งเยอะนะฮะ FC เยอะเลย เต็มตัว นี่นะฮะ FC แหย่นี่ตามสวนยางนี่ครับ ก็ได้เยอะแล้วนะครับเนาะ เป็นอาหารชั้นสูงนะฮะ นี่นะฮะ FC ตามต้นยางเนี่ยครับ สามารถได้ทานเลยนะฮะ FC ดูดิ
ครับ ผู้ไทยเพื่อนได้ป่ะเนี่ย
ได้นะฮะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นบ้าน
อย่าให้เห็นนะรถอันนั้นเด้อ
รถอะไร
รถข้างหน้าเนี่ย นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเดินเลาะป่ายางนะครับ
นะครับ อยู่ตามต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยฮะ ตามต้นยางเนี่ยครับเนาะ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ผมแมงทับพลูชาแนลครับ วิธีการแยกไข่มดแดงนะครับ ป้าเขาก็แยกเนาะนะครับ เป็นสัดเป็นส่วนเยอะมากเลยนะฮะ FC ขอบคุณมากครับผม